สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ หุ้นไทยตอนนี้ก็ยังบวกอยู่ได้สักประมาณ เก้า จุดนะครับ เริ่มฟื้นตัวมาบ้างในทิศทางเดียวกันกับหลายตลาดนะครับ แต่จะแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน พี่ก๊อฟช่วงนี้มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
พี่เขาก็มองว่าถ้าเป็นเฉพาะวันนะนะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้อาจจะมี rebound กลับตามทิศทางตลาดภูมิภาคได้บ้างอะค่ะ แล้วก็แต่ว่าการ rebound กลับเนี่ยจะเป็นไปในกรอบที่ไม่กว้างนักนะคะ ก็หลังจากที่เราพักตัวลงมาแล้วเราไม่เคยเบรกผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย มาพักหนึ่งเนี่ย เราน่าจะ rebound กลับติดกรอบสักสองเอ่อเอาวางไว้สักสองระดับแล้วกันค่ะ ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า กับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุด ก็เป็นสองระดับที่ตลาดจะมี rebound แต่น่าจะติดกรอบประมาณนี้นะคะ แล้วก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึงระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุด ทีนี้ตัวของตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย ถ้าถามว่าโดย sentiment มันเป็นไปในทิศทางไหนก็เป็นไปในทิศทางที่มีแนวโน้มไปทางด้านอ่อน แล้วก็เป็นโอกาสของการพักตัวได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าระยะสั้นๆจะมีการ rebound กลับ แล้วก็ปัจจัยที่ถูกกดดันเนี่ยก็มาจากทั้งปัจจัยภูมิภาคก็คือเรื่องของสัปดาห์หน้าเนี่ยเฟดน่าจะเริ่มมีการประชุมแล้ว แล้วก็คาดการณ์ว่าในรอบนี้จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆตลาดก็รับรู้ไปบ้างแล้วอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเวลามันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่มันไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงเข้าสู่สินทรัพย์ที่ เรียกว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ค่าเงินดอลลาร์เป็นเป็นหลักนะคะ มันก็เลยจะทำให้ตัวของบาทเนี่ยมีน้ำหนักไปทางด้านอ่อนเมื่อเปรียบเทียบ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ต้องติดตามเรื่องของ foreign fund flow ซึ่งมันจะไปมีผลต่อ foreign fund flow ด้วย
ครับ
ค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ย foreign fund flow เองหรือว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะคะ เริ่มมีการขยับจัดพอร์ตอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ เราประเมินว่าเขาอาจจะมีการโยกย้ายเงินออกจากตลาดหุ้นไทยหลังจากที่ซื้อสุทธิมาอย่างต่อเนื่องยังไงบ้างคะ
ก็พี่ก็ให้ดูค่าเงินแล้วกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้เราหลุดกรอบ สามสิบสี่ แล้ว แล้วก็ที่พี่ก๊อฟเล่าให้กับทางด้าน ไอ บี Global ฟังมาโดยตลอดก็คือว่าดอลลาร์มันยังมีแนวโน้มแข็งอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าบาทหลุดกรอบ สามสิบสี่ เนี่ย เราจะมีโอกาสของการอ่อนแรงไปที่ประมาณ สามสิบสี่จุดสาม แล้วก็กรอบใหญ่ๆคือประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะไปทำให้ foreign fund flow ชะลอการซื้อ แต่ว่าจะมีการกลับมาเป็นการขายสลับออกมาบ้างเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าในลักษณะของที่ผ่านมาเนี่ยเขาซื้อมาในบ้านเราประมาณ
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านโดยประมาณนะคะ ในรอบ year to date เนี่ยก็คือตั้งแต่ปลายปีจนกระทั่งถึงณปัจจุบัน แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเรายังคงเห็น
ครับ
foreign fund flow ก็ยังคงเข้าอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่ากังวลว่ามันจะมีการสลับขายออกมา แล้วก็จะทำให้ตลาดเองเนี่ยมีลักษณะของการที่เป็นการแกว่งตัวไปอะค่ะ
อืม ครับ รายย่อยเองเจอสถานการณ์ตลาดที่ผันผวนแบบนี้อาจจะจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกนะครับ ช่วงนี้เราเราแนะนำยังไงดีฮะว่าควรจะต้องยังไงบ้างหรือว่าพักผ่อนเอาไว้ก่อนหรือว่ายังไงดีฮะ
ก็ยังเก็งกำไรได้อยู่นะคะ แต่ว่าการเก็งกำไรเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเกิดการหมุนการเข้าซื้อหุ้นหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมอะค่ะ อย่างใน สองสาม สัปดาห์ที่แล้วก็อยู่ในกลุ่มของโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยรวมถึงตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจากการที่ดอลลาร์มันแข็งบาทมันก็เลยอ่อนเนี่ยการเก็งกำไรตอนนี้มันก็เลยวนเข้าไปสู่ไอ้หุ้นที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่อินโดนีเซียเขามีการหยุดการส่งออกน้ำมันปาล์มอะค่ะที่ประกาศมาตั้งแต่ประมาณวันศุกร์ตอนคืน
ครับ
แล้วก็ทำให้ตอนนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันปาล์มทั้งหลายเนี่ยก็มีการ rebound กลับขึ้นไปนะคะ ดังนั้นในตอนนี้ stock rotation หรือการหมุนเข้าไปในสู่หุ้นเก็งกำไรเนี่ยจะได้ประโยชน์จากหุ้นที่ได้เรื่องของค่าเงินบาทอ่อน เรื่องของการที่ ซี แอล เอ็ม วี มีการเปิดเมืองก็จะเกิดการ rebound กลับในหุ้นพวกอย่างคาราบาวกรุ๊ปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของพวกน้ำมันปาล์มด้วย ดังนั้นตอนนี้มันจะวนเข้าไปสู่กลุ่มอาหารก็คือ Food and Beverage กลุ่มของทางด้านการส่งออกพวกอาหารแช่แข็งอย่างเช่นพวกเอเชียน พวกซีเฟรชนะคะ แล้วก็หุ้นเกี่ยวข้องกับน้ำมันปาล์มอย่างเช่นพวก ซี พี ไอ แล้วก็เป็นพวก วี พี โอ เงี้ย แล้วก็มีกลุ่มของโลจิสติกค่ะ
ครับ
อย่างเช่น Wise Logistics ดังนั้นตอนนี้มันอาจจะเป็นหุ้นนอกสายตาเยอะเหมือนกันหลายตัว เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหุ้นที่มันมารอบนะคะ
อืม
แต่ว่าไอ้อย่างหุ้นที่เป็นพวกโลจิสติกอย่างเงี้ยก็จะมาจากทางด้านของจีนเรื่องของการคลายล็อกดาวน์ในเซี่ยงไฮ้ แต่ว่าตอนนี้จีนมันก็มีประเด็นว่าจะอาจจะมีการล็อกดาวน์บางส่วนในบางพื้นที่ของปักกิ่ง มันก็เลยทำให้แต่จริงๆตอนนี้มันเกิดการเก็งกำไรที่เกิดการหมุนหุ้นที่จะมีการ rebound กลับมาค่ะ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่กอล์ฟค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ